One, two, three, come on!
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้แก๋งผักบุ้งครับ แก๋งผักบุ้งใส่ป๋านิลครับ เตรียมป๋านิลกกเป๋นตินเป๋นตินนะครับ ผักบุ้งต้มก่อนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้แก๋งผักบุ้งนะครับ ครับผม เดี๋ยวเฮามาต๋ำน้ำพริกแก๋งด้วยกั๋นเนาะ ใส่พริกแด่ครับ หอมขาวครับ ต๋ำพริกแด่กับหอมขาวให้ละเอียดก่อนนะครับ หอมแดงนะครับ แก๋งผักบุ้งใส่ป๋านิลครับ กิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ เหมาะเด้อ ป้อแม่ปี้น้องครับ ใส่น้ำฮ้าแหมหน้อย ใส่กะปิแหมหน้อย เหมาะครับ กะปินะครับ ตามด้วยปลานะครับ จะเหมาะกะจ๊าครับ แก๋งผักบุ้งฮ้อนๆ ใส่ป๋านิลนี่ มาเด้อ ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ ฝึกเยียะกับข้าวไปตวยกั๋นตวยเนาะ บ่มีหยังนักหยังหลายครับ กับข้าวเมืองๆ เฮา พริกเกลือหอมนะครับ น้ำฮ้ากะปิหาอันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม จะใดก็ฝากช่องยันต์ชาแนลไว้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลเลยนะครับ ถ้าหันยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นก็มีก๋ำลังใจ๋นะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็รอป๋าสุกสักกำนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาผักบุ้งใส่นะครับ ตอนนี้ก็ปรุงรสไปได้เลยนะครับ ผงนัวครับ รสดีนะครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะเค็มเนาะ ใส่กะปิใส่ห่าแล้วเนาะ ตามด้วยผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวผักบุ้งสุก เราก็เอาส้มก่อเข้าโรยนะครับ เหมาะครับ บอกได้กำเดียวว่าเด็ดขาดครับ ครับผม ตอนนี้ผักบุ้งเราก็สุกแล้ว ป๋าก็สุกแล้ว ก็บีบมะนาวนะครับ มะนาว มะนาวเข้าใส่ครับ ส้มๆ หวานๆ นะครับ ทุกอย่างต้องพอดีนะครับ ถ้านักล้ำก็บ่ลำนะครับ เรียบร้อยนะครับ พะเยาฝนก็ตั้งท่าจะตกมาแล้วครับ คืนก็บ่ตกเนาะ ตกบ่วันครับ มาจิ้มกันเนาะ เหมาะครับ เด็ดขาดครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ ส้มก่อนะครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับผม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้แกงผักบุ้งนะครับแกงผักบุ้งใส่ ปลานิลนะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับแกงผักบุ้งครับใส่ปลานิลครับ เหมาะเด้อ งามเหมาะครับ ฝนก็ตกครับ ตกบ่ฮู้เวลาเนาะตกบ่วันคืนก็บ่ตก แกงผักบุ้งเด็ดมาใหม่ๆครับ กลมกล่อครับ หอมครับ เหมาะครับ น้ำหวานจวกๆ ฟ้าก็มืดครึ้มแล้วนะครับ ฝนก็ตก เหมาะสุดยอดครับไม่ผิดหวังครับ กำเข้านะ อร่อยครับอร่อย กำใหญ่ๆครับ แล้ว กลมก่อครับ ครับเข้าเมืองเฮาเหมาะครับ หอมน้ำห้าว ผักบุ้งก็สดๆเลยครับ หวานจักๆครับ ปลานิลซื้อมาใหม่ๆนะครับสดๆเหมือนกันครับ เนื้อปลานิลครับ ไม่ผิดหวังครับ ครับผมจะได้กับบ่ได้ลืมด้วยครับสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เหมาะแต่ครับแกงผักบุ้งใส่ปลานี่ ได้กินเมินแล้วเหมือนกันครับ แกงส้มนะครับ ใส่แกงส้มด้วยใส่มะนาวด้วยใส่ส้มๆหวานๆนะครับ น่าเหมาะ สุดยอด ขึ้นอย่างมาออกกับแกงผักบุ้งก็ได้เด้อมาเป็นน้องท่านผู้ชมครับ รับรองครับมาครับ ยันต์ชาแนลขอแนะนำนะครับเด็ดขาดครับ ผักบุ้งครับ หวานจักจวกครับ มาเด้อกินข้าวตะกันครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง เผ็ดฮ้อนเหมาะครับ สะใจ สะใจครับเหมาะเด็ดขาดครับ ทำยังไงโอ้สะใจครับ นี่ปลานิล ครับผมสำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ก็ แกงผักบุ้งแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นนะครับ ครับผมจะได้ก็ขอช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ กดแชร์กันนักๆหลายๆก็ได้นะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
One, 2, 3, come on!